เข้าสู่ครัวย่าหนิงนะคะ สุขสันต์วันศุกร์ค่ะ สุขสันต์วันศุกร์วันนี้ย่าหนิงได้ของหวานมาค่ะ ได้ประเภทมันมาเลยค่ะ วันนี้มีแต่ของหวานเลยมีถั่วหลากสี มีกล้วยมี ฟักทองนะคะย่าหนิงที่ เก็บเอาไว้ย่าหนิงวันนี้จะมาทำของหวานค่ะ นี่ก็จะมีมันนะคะมันเหลืองมัน นี่ก็จะเป็นมันค่ะประเภทมันมันนะคะวันนี้เอามันประเภทเอามันมาฝากเพื่อนๆค่ะต้มง่ายๆนะคะ แค่นี้ย่าหนิงก็ต้มใส่น้ำกะทิใส่น้ำตาลแล้วก็จบเราไม่ต้องอะไรวุ่นวายยุ่งยากนะคะทำอะไรที่มันง่ายๆที่กินง่ายๆที่ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายให้มันเป็นอ่า nature ให้มันเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะคะอันนี้คือ มันอะไรนี่ย่าหนิงย่าหนิงก็ได้มาได้มาไออยากอยากมาต้มใส่น้ำตาลใส่น้ำกะทิกินธรรมดาธรรมดา มาทักทายเป็นเพื่อนค่ะมาทักทายเพื่อนเห็นไหม มันพื้นบ้านมันพื้นบ้านเขาเรียกมัน มันเห็บก็ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนะคะ ชิมก่อนก็เทสก่อน อืม ลองดูนะคะย่าหนิงมาต้มใส่น้ำตาล ต้มใส่น้ำตาลต้มใส่น้ำกะทิ เมนูวันนี้ค่ะเมนูวันนี้เมนูประเภทมันมันค่ะ นี่ก็มันอันนี้ก็มันอยากมันมันมาหาย่าหนิงนะคะ